สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมลิกอร์MD นักล่าสมบัติครับผม คลิปนี้ครับผมเรามาล่าสมบัติกันที่จังหวัดพัทลุงครับผม เป็นบ้านร้างสมัยโบราณ อายุคร่าวๆครับผมหลักร้อยปีครับผม <laughs> มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ครับผมว่าคลิปนี้ จะได้โลหะมีค่าต้องสงสัยอะไรบ้างครับผม คลิปนี้ครับผม ไม่สนับสนุน นักล่าสมบัติสายดำและสายเทาทุกประเภทครับผม
ทำทางนี้
ที่ที่กรมศิลป์ขึ้นทะเบียน ที่ที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ที่เหล่านี้ครับผมห้ามเด็ดขาดครับผม โอเคครับผมไปกันเลยครับ
พิมพ์ครั้งนี้ ได้ ที่ตึงไหมพิมพ์ไปเลย ไม่ไกลไม่ไกล มันมามันตึงมันจะบอกยี่ไหม ยืดนะ เลย รู้แล้ว พิมพ์ไปได้นะ มันแกลุมโป โอ้เปื่อย
Bữa để đốt.
ไงดิ จิ้มข้างนี้ จัดมาข้างนู้นเลยเยอะมันเราดังข้างนี้แล้ว นั่นน่ะ มันใจเรียน โจร คนมาเลย ชุ่ม ไหนรู้มาแล้ว ไม่ตึ้งไหนแต่ไม่เจอเลย ได้ได้ได้
แห่ อันตัง
ใช่
หมายตกลงขึ้น
อืม อืม
ไม่เอ้ยอันเดียว
จะขุดไหม เพื่อได้เลขก่อนนะอาทิตย์ ดู ตกข้างมา เออ
บัตรมันโลก
นี่เยี่ยนเลย โค้งอะไร กว้างไปเลย หลังมันดึก
เล่นไหม
ไม่กว้างเลยแต่มันดึก ขึ้นแล้วได้แล้ว ได้ได้ เราคนในลุ่มขึ้นก่อนนะดีนะ เอาไว้โอ้กลางเรื่องซ้ำเลย เป็นเพราะอะไรที่ นะครับ โอ้ แต่แค่ได้เตียงลึก แหล่รบกว่านั้นให้โต๊ะเลยนะ คิดเลยมั้งเนี่ย ที่แล้ว
ไปจะแล้ว ไปไหนจะแล้ว
ติดจบไปมาเลยติดเตรียม
เออ
เดี๋ยวดิเอาก่อน เอาได้กิน ตัวติดจุ๊บจุ๊บ อะไรลูก ก็หัวบัวยานบ่ดิ
เอาให้ลูกมือเอาไว้
อืม น้อย รู้แล้ว อืม อืม เอากาดได้เลยบาทได้เลย ก็ต้องกับรองบาท ตื่นเป็นไฟลงเลย
หยิบไม้ด้วยอ่ะพี่ ติดหญ้า
โอเคโอเค ฮะขอบดำอยู่ ไม่ใช่ นั่นนะ โอ้ เดี๋ยวเห็นรูปปะ
โอเคครับผมจบกันไปแล้วครับผมกับคลิปล่าสมบัติกับลิกอร์MD ครับผม คลิปนี้ครับผมโลหะมีค่าที่ต้องสงสัยคลิปนี้ ส่วนใหญ่ครับผมจะเป็นเหรียญกษาปณ์ครับผม เหรียญกษาปณ์ยุครัชกาลที่5ครับผมนี่ มีคลิปนี้ได้ประมาณ5เหรียญครับผม เหรียญแรกครับผมที่จะแนะนำ เป็น เหรียญกษาปณ์ครับผมยุครัชกาลที่5ครับผมนี่ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเขาเขียนว่า พระจุลจอมเกล้า พระจุลจอมเกล้า เจ้ากรุงสยาม อีกด้านหนึ่ง จุฬาลงกรณ์ปร แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับผมเลือนมากครับผมเป็นพระสยามเทวาธิราชครับผม ส่วนผสมของเหรียญพวกนี้ครับผมเหรียญทองแดงเนี่ย 95% ดีบุกเนี่ย 4% แล้วก็สังกะสี 1% ครับผม เหรียญพวกนี้ครับผมผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2430 หรือจศ. 1249 หลายปีเลยครับผมเหรียญนี้ แล้วก็เหรียญต่อไปครับผม นี่ครับผม ตังรูครับผมนี่เนื้อทองแดงเหมือนกันตังรูเนื้อทองแดงเหมือนกัน ครับผม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งครับผมว่าอุณาโลม ผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2441 ครับผม ในยุครัชกาลที่ 5 เหมือนกัน หลักร้อยปีเหมือนกันครับผม แล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจความรู้เกี่ยวกับเครื่องตรวจโลหะ ผมขอแนะนำกลุ่มครับผมกลุ่มสมาคมเครื่องตรวจโลหะ Thailand มีทั้งมือใหม่ ความรู้ แชร์ประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเครื่องตรวจโลหะและขายของสิ่งที่ได้มาเกี่ยวกับเครื่องตรวจโลหะ แล้วก็เพื่อนๆที่ชมทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่ชมทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิกอร์MD ครับผมลิกอร์MD ครับผม จะเสิร์ฟ คลิปสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเครื่องตรวจโลหะและการล่าสมบัติครับผมในแนวทางที่ดีครับผม คลิปนี้ครับผมลิกอร์MD ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ร้านลิกอร์MD จำหน่ายเครื่องตรวจโลหะ และอุปกรณ์ล่าสมบัติ โทร 085 654 3287